大家好พวกเรา UnniUnnun เขานี้ก็จะพามาดู硬糖少女
大家好อันนี้
303ก็คือ BonBon Girls ของเรานั่นเองค่ะ ก็คือ BonBon Girls ได้ไปออกงาน Huya Boom Night แล้วมี stage ก็เลยพามาดูเลย ชอบชุดชิลินนะ
คนไหนคนนี้เหรอ
ไม่ใช่คนเมื่อกี้
อ๋อ center นะ
ใช่แล้ว โอ้ เนี่ย โอ้สวยนะวันเนี้ย โอ้ยแน่แน่ โอ้ยอันนี้ครบแล้วหลิวเฉินหนิงมาแล้ว
อู้ เฮ้ย
มือยังไม่หายดี
อ๋อ
พี่หลิว โอ้ พี่ฝานสูงมาก
เออ
โอ้ วันนี้น่ารักมากเลยอะโจเฉียนอะ โอ้ อ้าว ว้าว ซูมกล้อง กล้อง
คนร้องคนร้องคนร้องอ่ะ
อ๋อแน่แน่
สาวๆญี่ปุ่นเลย
เออ ผมอันนี้
อิเมะ
เออ อ่ามาครบคู่แล้ว
เอ้ย
โอ้ เอาวันนี้ไม่ได้มัดแก่ ชอบจริงๆตรงนี้ เพราะวันนี้น่ารักมากเลยอะ
คนดูนิ่งไม่ไหว
กินไม่ได้ไงใส่ไอ้นี่อยู่
เขาห้ามกรีดเหรอ
<laughs> น่าจะเหมือนเกาหลีปะ อ่ะต่อเลยเหรอ นี่ไงเสียงดังอยู่
เออเสียงอะไรนะ
อ่า โอเค let's go โอ้ยสวยจังเอาเราบอกคนละคน
เฮ้ยแต่ซีลินสวยจริง
เออเออ คุณอีซี อืม อ๋อ ไม่ใส่ญี่ปุ่นเกิร์ล
น่ารักอ่ะ
อ่า กล้อง ไกลไปบางทีเมื่อกี้
ใส่แขนเหมือนน้อง center ป่ะ
เออชีลินโอ้ยยี่ป่าลูก
อุ้ย สวยน่ารัก
เออ โอ้ยชีลิน ช่วยเฉยคือมีหน้ามาแม่งดีมาก โอ้ยแม่
โอ้ ย
ไหนเกาเอ้ยไหนชี
เฮ้ย
ใช่ถูกแล้วไหนชี
แต่ชู
Oh my god อ๋อ โอ้ โอ้ยชิลิน อ๋อชอบอีท่านี้ อ่ะ
อืม
กล้อง
谢谢，让我们再次给他们热烈
อ๋อ
โอ้
เป็นรูปผม
ที่หลัง
的掌声，谢谢硬糖少女，谢谢。
อ๋อ อ่ะ คือเราอ่ะไม่ค่อยได้เห็น stage ของ Fearless Girl เท่าไหร่เพลง Fearless Girl
อืม
เออเพลงใหม่อ่ะ แล้วนี่ก็คือมาครบทุกคน สุดปัง ไม่ปังแค่กล้อง
ซูมออกอย่างเดียว
จะต้องด่ากล้องกี่รอบในเวลา
ใครร้องก็คือเอากล้องออก
ดู เออ
ไปถ่ายคนอื่นร้อง
หนูอยากคุยกับ
งงมาก
ข้างหลังกล้องมากเลยค่ะ <laughs> มันยังไงลูกหนูร้องอยู่มันยังไง แบบจับให้มันตรงจังหวะเพลงกับปากที่เขาร้องได้ไหม
อืม
ตอนจบก็ซูมสกายเชียวอยู่นู่น นี่อยู่ตรงนี้
ให้ดูก่อนว่าบรรยากาศงานเป็นไง
ให้ดูเว
อ๋อ
ดูเวทีดูแบบภาพ
เออ
โอ
รวม
โอเค อืม แต่ชอบ costume สวย
อืม
อืม
แต่แบบสังเกตก็คือจีนคือใครเป็น center ก็คือจะให้แตกต่างสุดๆไปเลยให้รู้เลย
ใช่ก็จะเห็นชัดเลย เฮ้ยแต่วันนี้ costume ดีมากเลยอ่ะ
ให้รู้แตกต่าง
อืมรู้สึกว่าดีสวยทุกคน
ชอบ
ผิวหนาวอ่ะ
ใช่ แต่เขาหนาวอยู่
ขน อ๋อเขายังหนาวอยู่เนาะ
ใช่เขายังหนาวอยู่หิมะก็ตกอยู่แต่เราก็คือ
อ๋อโอเค
นั่นแหละ ก็คือ นี่ก็คือตัดตรงนี้ใหม่
โอ้ยน่ารัก
ฮีเมพี่เคยตัดนะ
เออ
เคยตัดนี้
จำได้น้องจำได้ตอนที่ตัด
แล้วก็มาเตอร์เนี่ยมันปะ มันที่สุดมาเตอร์แล้วก็ฮีเมะด้วย
สุดมาสเตอร์
มันเป็นสไตล์
สุดยอด
หยาบ มันคือสไตล์เราต้องลองสักครั้ง
ถ้าเรามั่นใจ อะไรก็ทำได้
หน้ามาตึกก็คือมาแล้วตอนเด็ก
เขาว่าตัดเองเลย
ต้องลองนะต้องลอง
เราสวยในแบบของเรา
เออไม่รู้ไปดูตอนเด็ก
เฮ้ยไม่เป็นไร <laughs> แต่ชอบจัวเฉียนที่คือพอน้องตัดหน้ามาแล้วแบบดีอะ
มันเป็นตุ๊กตา
ดูแบบ เออคือน่ารักมากนั่นคือจัวเฉียนตัวเล็กมาก
นุ่มๆ อืม
มากจริงตัวบางอะ
เออตัวเล็กมาก
แต่วงนี้เขาก็ตัวเล็กลง
เออจริง
เออตัวเล็กมาก
<laughs> แต่ละคนบางๆ
ตัวบางร่างน้อยมาก
เออ
ผอมมาก
ถึงจะสูงก็ผอมอะ
เออผอม
แบบ
เอวเท่าขาเราแล้วนะ
หาว่าไป เรื่องจริงทางนั้น
เป็นงานที่หลังจากที่เชนหนิงได้ปิดกองละครก็เลยได้มาร่วมงานพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วก็มือของเจ้าเย่ยังไม่หายนะคะจากการเล่นกีฬาซูเปอร์โนวา
อ๋อ
ใช่มีคนคอมเมนต์มาบอกว่ามือเจ้าเย่เจ็บจากการเล่นกีฬา
อืม
ใช่ขอให้เจ้าเย่หายไวๆนะคะ จะได้แบบเต้นแบบใช้มือไม้
ใช
และคือเพ่ลงของยิ่งถางก็ใช้มือไม้เยอะเหมือนกัน
แล้วแบบเจะต้องอยู่อย่างเงี้ยเต้นยากนะเพราะมันต้องแบบใช้ร่างกายอ่ะ
ใช่ คือแบบเราไม่ถนัดนะ
ไม่มีมือช่วยอ่ะ
ขาหายไม่ใช่ขาหายแขน
เออ
แขน
หาย
ถ้าเราแบบ
แขนหายค่ะ
ไปทุกส่วนยังแบบไม่ถนัดเลยอะ เรายังแบบเก็บมือไว้ที่เดิม จุดปังก็อยากเห็น stage ของยิ่งทางอีก เรื่อยๆ
อ่อนวอน อ่อนวอนรู้สึกอ่อนวอน
ใกล้แล้วเหมือนกัน เวลาของ
ใกล้ไหน
ใกล้จะจบการศึกษาแล้วเหมือนกั่น
ใช
ปีนี้เหรอ
น่าจะ ปีนี้ หรือปีหน้า
อยากให้บอลบอลได้แสดงอีกเยอะ
แต่ก็ใกล้แล้วแหละ
ๆอืม
อยากให้ บอนบอนได้มี stage บ้างได้มีคอนเสิร์ตบ้างเพราะว่าตั้งแต่ เดบิวต์มาก็คือยังไม่มีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองเลยก็เลื่อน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 จนแบบ
ที่เขามีโควิด
ใช่ เป็นปัญหาของทุกวง <sighs> นั่นแหละทุกคนฝากติดตามยิ่งถางด้วยยิ่งถางอีกแล้วค่ะทุกคนฝากติดตาม BonBon Girls 303ด้วยนะคะเป็น เกิร์ลกรุ๊ปจากจีนมีน้องเนเน่เป็นไทยกว่าก็คือเป็นคนไทยของเรา แล้วก็ฝากช่องเราด้วยอันนี้อันนั้นนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนข่าวอันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย